กลุ่มที่สองเป็นยาระงับปวดครับ ยาระงับปวดที่เราคุ้นๆกันก็เป็นยาที่สกัดได้จากฝิ่นนั่นแหละนะครับ ฝิ่นหรือว่า opium poppy นะครับ opium จริงๆแล้วเราก็ใช้มานานแล้วแหละนะครับ ใช้ยามาตั้งแต่ก่อน ก่อนคริสตศตวรรษเอ่อคริสตศตวรรษเป็นหลายพันปีเลยนะครับ มีหลักฐานการพบว่ามีใช้การใช้ สารสกัดจากฝิ่นมาตั้งแต่ตอนโน้นแล้วนะครับ ทีนี้ฝิ่นนี่คือ opium opium เนี่ยเขาพบว่ามันออกฤทธิ์ต่อตัวรับ ตัวหนึ่งในร่างกายของคนเราที่มีชื่อว่า ตัวรับโอปิออยด์ มันก็เลยจะมีคำพวกนี้ที่มี opium opiate opioid แล้วพวกเนี้ยที่เราจะพอคุ้นๆกัน แต่ผมจะพาไป ย้อนกลับไปทบทวนเรื่องของความหมายของคำพวกนี้ดังนี้ครับ ตัวแรกคือคำว่า opiate ถ้าพูดถึงเรื่องของ opiate เรามักจะ หมายถึงสารที่สกัดได้จากธรรมชาติ ก็คือได้จากฝิ่นนั่นแหละนะครับ สารที่สกัดได้จากฝิ่นเรียกว่า opiate เช่นยาอะไรบ้างมอร์ฟีน โคดีอีน แต่ถ้าเป็นสารอะไรก็ได้ทั้งสกัดจากธรรมชาติหรือสารในร่างกายก็ได้ ที่มันออกฤทธิ์ต่อตัวรับโอปิออยด์ที่อยู่ในร่างกายได้ เราจะเรียกว่าสารตัวนี้ว่าโอปิออยด์ มาจากธรรมชาติก็ได้หรือสังเคราะห์ขึ้นก็ได้ หรืออยู่ในร่างกายก็ได้ อันนี้เรียกว่าโอปิออยด์ เอ่อเราจะเจอคำอีกคำหนึ่งก็คือคำว่า narcotic narcotic เอ่อมีสองนัยยะนัยยะแรกคือแปลว่า เราแปลเราแปลของเราเองนะครับว่าเป็นยาระงับปวด กับอีกนัยยะหนึ่งก็คือ พอพูดถึงมอร์ฟีนแล้วมันใช้แล้วนั้นแล้วมันเกิดการเสพติด เราพูดถึง narcotic บางทีอาจจะพูดถึงในนัยยะของยาเสพติดก็ได้นะครับ แต่จริงๆรากศัพท์ของคำว่า narcotic นั้นมาจากคำว่า narcosis narcosis แปลว่าทำให้ไม่มีความรู้สึกครับ จริงๆมันจะเชิงไปในลักษณะโคม่าด้วยซ้ำ ถ้าในแง่ของเภสัชวิทยา คำว่าไม่มีความรู้สึกคือคำว่าโคม่าคือหมดสติ แต่บ้านเรามาแปล narcotic ว่าเป็นยาระงับปวด ในทางเภสัชแล้วเภสัชจะไม่ค่อยใช้คำว่า narcotic เป็นแปลว่ายาระงับปวด ในทางในทางในทางเภสัชจะชอบใช้คำว่า analgesic คำหนึ่งครับ analgesic คำหนึ่งคือ แปลว่ายาแก้ปวด analgesic หรือพูดตรงตัวไปเลย ถ้าในทางเภสัชก็จะพูดตรงตัวเป็นยากลุ่มโอปิออยด์ไปเลยอย่างเงี้ยนะครับ เป็นต้น อ่ะแต่ไม่ไม่มีนัยยะหรอกแต่ว่าให้เข้าใจว่าทำไมเขาถึงพูดคำนี้ เขาพูดในบริบทอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราจะได้เข้าใจมากขึ้นที่มาที่ไปของมันนะครับ ปกติแล้วคนเรารู้สึกเจ็บปวดได้เพราะว่ามีอะไรมากระทบกระแทกหรือมาสัมผัสทำให้เราเจ็บปวดแล้วเราก็จะส่งสัญญาณประสาทไปที่สมอง สมองก็จะรับรู้ใช่ไหมครับมีมีมันจะมีบริเวณที่รับรู้รับความรู้สึก แล้วประมวลผลว่าอ๋ออันนี้ถูกมีดแทงนะ ถูกมีดเข็มทิ่มนะ แล้วมันก็จะส่งสัญญาณประสาทออกมาเพื่อให้ร่างกายเกิดการตอบสนองใช่ไหมครับ ถ้าเราศึกษาเข้าไปลึกๆถึงโครงสร้างของร่างกายแล้ว เราก็จะพบว่าเส้นทางของกระแสประสาทที่มันวิ่งขึ้นไปที่สมองที่มันผ่านไขสันหลังไปนั้น แล้วก็เกิดการตอบสนองนั้น เราพบว่ามันมีตัวรับโอปิออยด์กระจายกระจายกระจายไปอยู่ตามตามที่ต่างๆครับ ส่วนใหญ่จะอยู่ตามไขสันหลังและก็ที่สมองครับ มันก็จะกระจายตามนี้แหละ แล้วเราก็ศึกษาเข้าไปลึกๆ เราพบว่าการที่ให้ยาไปกระตุ้นตัวรับโอปิออยด์ที่อยู่ตามเส้นประสาทพวกนี้ พบว่าลดการส่งสัญญาณประสาทที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความเจ็บปวดได้ แล้วเราก็ศึกษาเข้าไปลึกๆ เราก็จะพบว่าตัวรับที่เรียกว่าตัวรับโอปิออยด์นั้น มีหลักๆอยู่สามชนิด คือ mu receptor ปัจจุบันแยกเป็น mu หนึ่ง mu สอง แต่ไม่ต้องสนใจ เรียกรวมๆว่า mu receptor นะครับ กับเดลต้าและก็ kappa receptor ทั้งสามตัวถ้ายาหรือสารในร่างกายไปกระตุ้น ไปกระตุ้นตัวรับตัวนี้ ไปกระตุ้นตัวรับพวกนี้ มีฤทธิ์ระงับปวดลดความเจ็บปวดได้ทุกตัวรับ แต่แต่แต่ mu receptor ระงับปวดได้ดีสุด ระงับปวดได้ดีสุด นั่นพูดถึงในแง่ของระงับปวด บทบาทอื่นบ้างล่ะ ถ้ากระตุ้นตัวรับนี้ ไปดูที่ตัวแรกก่อน ไปดูที่ mu receptor นอกจากระงับปวดได้แล้ว ทำให้เกิดความอารมณ์เคลิ้มสุขได้ อารมณ์เคลิ้มสุขให้เข้าไปแล้วปุ๊บอารมณ์ดีด้วย หายปวดด้วยอารมณ์ดีด้วย เพราะฉะนั้นคนจึงใช้มอร์ฟีนในทางที่ผิดเยอะ ใช้เป็นยาเสพติดเยอะ เพราะว่าให้เข้าไปแล้ว มีอาการเคลิ้มสุขได้ด้วยนะครับ อื่นๆล่ะ ถ้าให้เข้าไปเกินขนาดกดการหายใจได้ระวัง คลื่นไส้อาเจียนได้ระวัง ลดการเคลื่อนไหวของลำไส้ทำให้เกิดอาการท้องผูกได้ บางทีเอาไปประยุกต์ใช้ว่าเป็นยาสมัยก่อนมีมีการผสมทิงเจอร์ฝิ่นการบูรเข้าไปในยาแก้ท้องเสียด้วยนะครับ แล้วก็เป็นยาแก้ไอด้วยนะครับทำให้เสพติดได้ เพราะฉะนั้นการกระตุ้นตัวรับตัวนี้มีทั้งดีและก็ไม่ดี ส่วนเดลต้านั้นนอกจากลดความเจ็บปวดได้แล้ว ถ้ากระตุ้นตัวรับตัวนี้มันจะเกี่ยวข้องกับอารมณ์ด้วย จะเป็นที่ทางอารมณ์ซึมเศร้าหมองเศร้า จะตรงข้ามกับมิว มิวจะเคลิ้มสุข อันนี้จะซึมเศร้า แล้วก็ในกรณีเดียวกันกับแคปป้าด้วยนะครับ แคปป้าเนี่ยจะทำให้เกิดการอาการหลอนๆได้ด้วยนะครับ การหลอนๆได้ด้วย กระตุ้น kappa กดการหายใจได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าพูดในภาพรวมนะครับ ถ้าพูดในภาพรวม ในแง่ของการระงับปวด ยาที่ออกฤทธิ์กระตุ้น mu receptor กระตุ้นตัวรับ mu เป็นยาแก้ปวดที่ ดี มีประสิทธิภาพดี ออกฤทธิ์ที่ตัวอื่นก็พอแก้ปวดได้ แต่อยากให้มันเน้นที่ mu แต่ mu ก็มีทั้งข้อดีข้อเสีย กระตุ้นตัวรับอื่นก็มีทั้งข้อดีข้อเสีย พาไปดูต่ออย่างนี้ครับ สไลด์นี้ ผมเอาชนิดยาที่พอจะคุ้นๆในการใช้ ในทางคลินิก ไว้ตรงด้านซ้ายสุด แต่ละคอลัมน์แยกเป็นตัวรับ mu receptor delta receptor และก็ kappa receptor แยกเป็นอย่างนี้ให้นะครับ แล้วจากการศึกษาพบว่า ยาแต่ละตัวมีความแรงในการจับแล้วก็การเลือกจับในแต่ตัวรับแตกต่างกัน พาไปดูแต่ละตัวอย่างนี้ครับ มอร์ฟีน กระตุ้นตัวรับ mu แบบ strong คือแบบกระตุ้นแบบเต็มที่เลย เต็มเหนียวเลยนะครับ full agonist agonist แปลว่ากระตุ้นนะครับ agonist แปลว่ากระตุ้น กระตุ้นแบบให้ผลเต็มที่ นั่นหมายความว่า ถ้าให้มอร์ฟีนเข้าไปแล้วปุ๊บ แก้ปวดได้ดีที่สุด เพราะมัน strong แล้วก็ full agonist นะครับ ไม่มีผลต่อเดลต้า นั่นแสดงว่าไม่เกิดอารมณ์ซึมเศร้า แต่กระตุ้น kappa หน่อยๆ แต่กระตุ้น kappa หน่อยๆ อาจจะเกิดอาการหลอนๆได้ แต่บังเอิญมันกระตุ้น mu ซะเยอะ อาการเคลิ้มสุขของ mu เลยบดบังอาการของ kappa ได้ นะครับ เพทิดีนก็เหมือนกัน เพทิดีนก็คล้ายๆกับมอร์ฟีนเลยนะครับ ก็เป็น strong แล้วก็ full กัน แต่ออกฤทธิ์ที่เดลต้าด้วยนะ อาจจะเกิดอารมณ์ซึมเศร้าได้ด้วยนะ อย่างอย่างเพทิดีน อย่างที่เราใช้อยู่ในโรงพยาบาล เราใช้ในห้องไหนครับ ห้องไหนเยอะ ห้องคลอดใช่ไหมครับ ห้องคลอดเยอะ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าทำไมใช้ในห้องคลอดเยอะนะครับ อ้าวแต่ระวังให้ให้คุณแม่ คุณแม่จะซึมเศร้าได้อยู่แล้วใช่ไหม หลังคลอดบุตรจะซึมเศร้าได้อยู่แล้วระวังนิดนึงนะครับ แต่ว่าเราก็ไม่ไม่ได้ให้คนไข้นานหรอก ให้เฉพาะตอนคลอดเท่านั้นแหละ เราเราเลยไม่กังวล อ่ะ ตัวต่อมาคือโคดีอีน โคดีอีนปกติที่เราใช้ในทางคลินิก เราใช้ในการแก้ปวดไหมครับ ไม่ เราใช้ทำอะไรครับ แก้ไอ ถูกต้องครับ แก้ไอ เพราะมีฤทธิ์ระงับไอได้ด้วยออกฤทธิ์ที่สมองนี่แหละนะครับ ที่เป็นอย่างนั้นที่ไม่เราเอาเราไม่เอามาใช้ในการระงับปวด เพราะว่ามันกระมันกระตุ้นตัวรับ mu receptor ได้ไม่ไม่เต็มที่ไม่แรงครับ มันกระตุ้นได้ไม่แรงนะครับ อื่นๆก็เหมือนกัน อื่นๆก็เหมือนกันนะครับ อย่างตัวทรามาดอลนี่ก็เป็น weak weak ก็คือกระตุ้นไม่เต็มที่กระตุ้นอ่อนๆกระตุ้นอ่อนๆนะครับทรามาดอลก็เลยใช้แก้ปวดได้ แต่แก้ปวดได้อาจจะไม่ถึงรุนแรง อาจจะได้แค่ปานกลาง มีคำอีกคำหนึ่งครับ ที่อาจจะชวนให้สับสนก็คือคำว่า partial agonist Partial agonist คือออกฤทธิ์กึ่งกึ่ง ออกฤทธิ์กึ่งกึ่ง คนที่ไม่เคยได้รับยานี้ออกฤทธิ์กระตุ้น ให้เข้าไปแรกๆกระตุ้น แต่พอคนไข้คนนี้ใช้ยาไปนานๆ เอ้ากลับกลายเป็นยับยั้งซะอย่างนั้น เราเรียกว่า partial seizure เอ้ย partial agonist นะครับ ออกฤทธิ์แบบกึ่งๆ อ่ะทีนี้ ผมได้ทำตัวนี้ให้ ผมได้ทำตัวนี้ให้ครับว่า อ๋อลืมลืมพูดอีกตัวหนึ่งก็คือ antagonist antagonist แปลว่ายับยั้งครับ ยับยั้งตัวรับ มีตัวอย่างยาคือ naloxone กับ naltrexone อันนี้เอาไว้แก้พิษ ไว้แก้พิษเพราะมันต้านตัวรับ antagonist แปลว่าต้านตัวรับ ยับยั้งตัวรับ เอาไว้ต้านพิษจากยากลุ่มโอปิออยด์ก็เลยเสริมมาให้นะครับ อ่ะทีนี้จะพาไปดูต่อว่าเวลาเขาเลือกใช้เขาจะเลือกใช้ยังไง พวกกลุ่มที่มันกระตุ้นแรงๆ กระตุ้นเต็มที่ ประสิทธิภาพในการระงับปวดจะดีมาก ไม่มี ceiling effect ceiling แปลว่า เพดาน ceiling แปลว่าเพดาน ไม่มี ceiling คือทะลุไปเลย ไม่มีเพดาน ไม่มีเพดานของการออกฤทธิ์ ไม่มีจำกัด ไม่มี max dose ให้ไปเลย ยังไม่หายปวดให้ไปเลย ให้ไปเลย ให้ไปเลย จนกว่าจะให้ไม่ได้ จนกว่าคนไข้จะเกิดอาการพิษ สามารถให้ได้เรื่อยๆคำว่านั้นนั่นคือคำว่า ไม่มี ceiling effect คือไม่มีไม่มีเพดานกั้นในเรื่องของโดสให้เข้าไปเลย แต่ละคนตอบสนองไม่เท่ากัน กับ กลุ่มยาที่ไม่ได้กระตุ้นแบบ full agonist กระตุ้นแค่นิดๆหน่อยๆอะไรกันพวกนี้นะครับ มันจะส่งผลต่อประสิทธิภาพในการระงับปวดลดหลั่นลงมา แล้วก็มี ceiling effect ceiling effect คือให้เข้าไปถึงระดับหนึ่งแก้ปวดได้เต็มที่เท่านี้แหละ ถึงแม้จะเพิ่มขนาดยาไม่ได้แก้ปวดไปมากกว่านี้แล้ว นั่นคือความหมายคำว่า ceiling effect นะครับ ไปต่อนะครับ ไปต่อ พูดเร็วไปไหมครับ อ่ะพอได้อยู่นะครับโอเคนะครับ ที่ไปต่อไปดูยาแต่ละชนิดบ้าง เราจึงพบว่าอย่างมอร์ฟีนกับเพทิดีนนั้น เพทิดีนไปเปิดบางตำราจะเจอคำว่ายาว่าเมปเปอริดีน คือยาตัวเดียวกันนะครับ มอร์ฟีนออกฤทธิ์แบบ strong และก็ full เพทิดีนออกฤทธิ์แบบ strong แล้วก็ full จึงพบว่ายาทั้งสองตัวนี้ใช้ในการแก้ปวดที่รุนแรงมากๆนะครับ เป็น severe pain นะครับ ก็จะใช้แบบนี้ แต่มันมีข้อเสียของการกระตุ้น <coughs> ตัวรับพวกนี้นะครับ <coughs> คือกดการหายใจได้ใช่ไหมครับ ท้องผูกได้ง่วงได้นะครับ คลื่นไส้อาเจียนได้ เกิดการเสพติดได้ เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวัง เพทิดีนที่นิยมใช้ในห้องคลอดเยอะในทางสูติกรรมเยอะๆก็เพราะว่า ไม่มีผลต่อมดลูกครับ ไม่มีผลต่อมดลูก ไม่ออกฤทธิ์ต่อกล้ามเนื้อเรียบที่มดลูก เพราะฉะนั้นจึงเหมาะในคุณแม่นะครับ เหมาะในคุณแม่ที่กำลังคลอดลูกครับนะครับ อ่ะแต่มันก็มีความแรงน้อยกว่ามอร์ฟีนอยู่นะครับมอร์ฟีนน้อยกว่ามอร์ฟีนมอร์ฟีนสิบเท่าคือในยาพวกยาแก้ปวดชอบเทียบชอบเทียบความแรงกับมอร์ฟีนให้มอร์ฟีนเป็นหนึ่ง ตัวอื่นจะมากกว่าหรือน้อยกว่าเงี้ยแต่นี่มันน้อยกว่าเพทิดีนจะน้อยกว่ามอร์ฟีน เราจึงนิยมใช้มอร์ฟีนในการระงับปวดแบบแรงๆในทางคลินิกซะเยอะนะครับ มีอีกตัวหนึ่งที่เสริมให้ก็คือตัวเฟนทานิลเฟนทานิลนี่แรงกว่ามอร์ฟีนร้อยเท่านะครับ นานๆจะเจอสักทีหนึ่งแต่ว่า ให้รู้ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มอร์ฟีนเราไม่อยู่ แพทย์อาจจะพิจารณาเลือกใช้ตัวเฟนทานิลเป็นตัวต่อมาเพราะมันฤทธิ์แรงกว่ามอร์ฟีนอีกนะครับ ยาตัวต่อไปครับก็คือเพนตาโซซีน อันนี้ตอนสมัยผมทำงานอยู่โรงพยาบาลก็ใช้เยอะในผู้ป่วยที่เป็น มะเร็งแล้วกลับมารักษาตัวอยู่ที่บ้านอ่ะก็จะมีตัว ถ้าแพทย์ถ้าแพทย์ไม่อยากจ่ายมอร์ฟีนเพราะกลัวจะเอาไปใช้ทางที่ผิดเยอะนะครับ แพทย์ก็จะให้ตัวเพนตาโซซีนนี่แหละมาแต่ว่ามันระงับปวด ได้แค่รุนแรงถึงมาก เอ่อ บางที่บางทีเหมือนที่ผมพูดไปตอนต้นว่าเมื่อให้ไปนานๆปุ๊บเนื่องจากมันออกฤทธิ์เป็น partial agonist บางทีมันก็ทำฉีดไปแล้วปุ๊บแรกๆแก้ปวดได้ดีแต่พอคนไข้เริ่มคุ้นเอ้ากลับไม่ค่อยได้ผลมันผลมันเป็นอย่างนั้นเพราะจากฤทธิ์ที่มันเป็น partial agonist นะครับ ส่วนทรามาดอลเป็นยารับประทานนะครับปัจจุบันก็เอาไปใช้ทางที่ผิดเยอะก็เป็นยาที่ค่อนข้างเข้มงวดในการในการจำหน่ายนะครับทรามาดอลเป็น weak agonist ทรามาดอลเป็น weak agonist ก็เลย ก็เลย ระงับปวดได้ไม่ถึงกับรุนแรงมากนะครับได้แค่ถึงปานกลางนะครับ พอ มันมีผลอะไรที่มีผลต่อ kappa นะครับ มันมันจะเกิดอาการประสาทร้อนได้เราจึงพบว่าเวลา ที่เขาเอาไป ใช้ในทางที่ผิดไปผสมในพวกสี่คูณร้อยอะไรพวกนี้นะครับมันจะเกิดอาการทางพวกประสาทได้ด้วยใช่ไหมครับตัวนี้นะครับ สไลด์นี้ก็จะเป็นโดสที่เอามาแถมให้นะครับให้พี่ๆดูผ่านๆนะครับดูผ่านว่าโดส ในแต่ละ อาการปวดแต่ละชนิดมีทั้งแบบรับประทานกับที่ให้ ทางการฉีดมีอะไรบ้างนะครับมีอะไรบ้างนะครับถ้าเป็นมอร์ฟีนไม่มี ceiling ไม่มี ceiling effect ให้ไปเลยจนกว่าจะหยุดการตอบสนองแต่ส่วนใหญ่แล้วนะครับจะอยู่ที่จะอยู่ที่จะอยู่ที่ประมาณสัก ให้ในอัตราเร็วได้ถึงไม่เกินสักประมาณสักชั่วโมงอย่าเกินสามสิบมิลลิกรัมประมาณนี้ถ้าเกินสามสิบมิลลิกรัมมักจะมักจะพบว่าเกิดอาการพิษจากยาตัวนี้แล้วนะครับ อ่ะพิจิรินก็มอบให้ มอบโดสมาให้แล้วนะครับตัวอื่นๆก็เอามาให้ในพวกนี้เอาไว้ดูเพลินๆนะครับทีนี้จะพาไปดูนี้ครับ จะพาไปดู อาการข้างเคียงอาการพิษนะครับอาการข้างเคียงทั่วๆไปเราพูดไปแล้วว่ามีง่วงท้องผูกหูมันตาหลีและก็กดการหายใจโดยเฉพาะประเด็นการกดการหายใจตัวนี้นะครับก็จะเป็น อาการพิษที่สำคัญของการให้ยาในกลุ่ม ในกลุ่มในกลุ่มนี้นะครับ ผมชอบเรียกกลุ่มโอปิออยด์นะครับกลุ่มโอปิออยด์ตัวหนึ่งที่จะคอยสังเกตว่าคนไข้เกิดอาการพิษได้หรือยังก็คือไอตัวรูม่านตาหลีที่ยามันทำให้รูม่านตาหลีนี่แหละนะครับเป็นตัวที่คอยสังเกตอาการว่าคนไข้เริ่มเกิดพิษจากยาตัวนี้หรือยังนะครับอาการรูม่านตาหลีจนเท่า รูเข็มหมุดเราเรียกว่า pinpoint pupil ใช่ไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวหนึ่งในการที่เราจะคอยมอนิเตอร์ว่าคนไข้ที่ได้มอร์ฟีนทีๆบ่อยๆเนี่ยนะครับ อาจจะเป็นตัวหนึ่งที่คอย ติดตามได้ว่าเกิดอาการพิษจากยาหรือยังนะครับถ้าเป็นแบบนี้ปุ๊บก็เกิดพิษจากยาก็รีบรายงานแพทย์นะครับแพทย์ก็อาจจะสั่งให้นาล็อกโซนนะครับซึ่งมันออกฤทธิ์แย่งจับกับตัวรับโอปิออยด์ ตอนนี้ที่มันที่มันออกฤทธิ์มอร์ฟีนจะจับกับตัวรับใช่ไหมครับตัวรับโอปิออยด์ แต่พอมันกระตุ้นนานๆปุ๊บกดการหายใจละคนไข้หายใจลำบากละนะครับ รูม่านตาหลีละรายงานแพทย์ละแพทย์ให้นาล็อกโซนปุ๊บนาล็อกโซนมันจะมาแย่งจับกับมอร์ฟีนปุ๊บไล่ไปมอร์ฟีนก็จะไม่จับกระตุ้นตัวรับคนไข้ก็จะรู้สึกดีขึ้นนะครับ อ่ะก็ให้โดสมาให้นะครับให้โดสมาให้ให้เวลาการฉีดฉีดยังไง เอ่อมีอีกตัวนึงคือ naltrexone naltrexone ไม่ใช้ในการแก้พิษโอปิออยด์นะครับเพราะมันออกฤทธิ์ช้าส่วนใหญ่เราจะใช้ naloxone เป็นตัวหลักนะครับ มีสไลด์นี้ก็จะเป็น ขนาดยาและก็วิธีการบริหารยาให้ของนาล็อกโซนนะครับ โดยสรุปสไลด์นี้อาจจะไม่มีนะครับสไลด์นี้อาจจะไม่มีที่ที่มอบให้นะครับโดยสรุปนะครับวันนี้ เราทบทวนเรื่องของการออกฤทธิ์ของยาในกลุ่มโอปิออยด์ซึ่งโอปิออยด์ก็จะมีตัวรับมี mu receptor มีเดลต้ามีแคปปา ผลการตุ้นกระตุ้นหลักๆที่เราอยากได้ในการระงับปวดเด่นๆจะไปที่ mu receptor นะครับ การเลือกใช้ ก็จะเลือกใช้ตาม กลไกการออกฤทธิ์ที่มันออกฤทธิ์ต่อ mu receptor นี่แหละตัวไหนออกฤทธิ์แรงกระตุ้นแรงก็จะระงับปวดได้ดีมีประสิทธิภาพดีในการระงับปวดเช่นมอร์ฟีนเพทิดีนนะครับหรือแรงกว่ามอร์ฟีนก็จะเป็นเฟนตานิลที่ยกตัวอย่างมายามานะครับ กระตุ้นได้น้อยก็จะ ประสิทธิภาพในการแก้ปวดก็จะน้อยลงตาม ส่วนตัวเดลต้ากับแคปป้าก็แก้ปวดได้เหมือนกันแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วจะเป็นข้อเสียซะมากกว่าอย่างกระตุ้นเดลต้าก็จะเกิดการซึมเศร้ากระตุ้นแคปป้าก็จะเกิดการร้อนๆหน่อยอย่างเงี้ยนะครับ ตัวไหนที่ออกฤทธิ์ยับยั้งตัวรับ จะใช้ในการแก้พิษอย่างตัวนาล็อกโซนใช่ไหมครับ ที่เราใช้บ่อยๆในผู้ป่วยวิกฤตก็คือตัวมอร์ฟีนนี่แหละนะครับมอร์ฟีน แต่ว่าการให้มอร์ฟีนก็ต้องมอนิเตอร์บางอย่างถึงแม้จะไม่มี max dose ที่ตายตัวนะครับแต่ก็ต้องติดตามคนไข้เรื่องของอัตราการหายใจนะครับดู รูม่านตาซิว่าตอนนี้คนไข้เริ่มเกิดอาการพิษหรือยังอย่างเงี้ยครับก็เป็นบทบาทหนึ่งของพี่ๆพยาบาลนะครับ หมดแล้ว ยาในกลุ่มที่สองขอไปต่อยกลุ่มหนึ่งค่อยพักเบรกได้ไหมครับ นะครับ